สวัสดีครับทุกคน สวัสดีพี่ๆน้องๆ แล้วก็สวัสดีหนูๆทุกคนกันด้วยนะครับ ที่กำลังชมคลิปผมอยู่ในตอนนี้ โอเค วันนี้ผมก็เหมือนเดิมครับ จะพาทุกคนมาผจญภัยพร้อมกับผมใน jaiwaway นั่นเองเนาะ ส่วนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft เป็น EP ที่ 24 แล้วมั้งเนี่ย เอาแล้วดาบผมหายไปไหน อ๋อ นี่ไง ผมคิดว่าผมคงจะต้องทำบ้านเอาแบบทำบ้านแบบจริงๆจังๆแล้วล่ะ ตอนนี้ผมไม่มีบ้านอยู่เลย คืออยู่แบบไม่เป็นที่เป็นทางอ่ะ แบบเหมือนจะว่าเร่ร่อนก็ได้นะ มันเหมือนเร่ร่อนจริงๆอ่ะ เดี๋ยวแล้วผมจะลงไงวะ ลงไปเลย นั่นแหละลง ตะวันขึ้นหรือว่าตะวันตกวะ เอ้ยตะวันกำลังตกนี่ว่ะมีคนเข้ามานอนแล้วตอนนี้
A few moments later.
เดี๋ยวผมเข้านอนก่อน ไว้ให้ลูกๆของผมอยู่ข้างนอกแหละ คือมันไม่ตายหรอกนะ บอกว่านอนไม่ได้ ตอนนี้มีซอมบี้อยู่ใกล้ๆ เอาแล้วทำไง จะให้ผมไปฆ่าซอมบี้ไง เฮ้ย ตูจะนอน เฮ้ย แล้วจะนอนไงเนี่ย เฮ้ย อยากนอนว่ะ อ้าว เห็นทีเราคงต้องไปจัดการซอมบี้แล้วก่อนละมั้งเนี่ย เฮ้ย เหนื่อยใจอีก มันอยู่ไหนวะ ฆ่ามันให้หมดเลย อยู่ไหน ตรงนี้เหรอ 3 บาทน็อกเลย หวด3 ครั้ง น็อกเลย เอาละ ขึ้น นอนได้ไหม เอา โอเคนอน นั่นไง เช้าแล้ว เฮ้ย ชาวบ้านโดนโจมตีป่ะ อะไรวะ เกาะรั่วเลยตอนนี้ เกลียดซอมบี้ตัวเล็กจังเลยทุกคน ตายซะ อ้าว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 ผีปอบ ผีพายน้ำ ผีพายน้ำโดนกำจัดแล้ว เดี๋ยวผมจะหาทำเลดีๆก่อนในการสร้างบ้าน ว่าจะทำแบบเป็นจริงเป็นจังนะผมว่า แมงมุมตายซะ ไอหมาตัวเล็ก ผมจะหาพื้นที่ทำเลดีๆก่อนที่จะสร้างบ้านใหม่ แล้วก็ต้องทำการขนของ โอ้เจ็บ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  ของเต็มเหรอ เอาของเต็มมาทุกคน ข้างบนนี้เป็นบ้านหรือเปล่าวะ ใช่เปล่า อ๋อเป็นบ้านคนนี่หว่าแล้วบ้านใครทำไมอยู่สูงจังเลย อ๋อนายช่างเหรอ ไม่ใช่บ้านนี่หว่าเป็นแค่แบบ ที่ทำ เป็นอะไรสักอย่าง เอ๊ะข้างบนนี่มีอะไรวะ หรือผมจะสร้างบ้านข้างบนนี้หรือเปล่านะ ถ้าได้ก็ดีเหมือนกันนะ
Much, much later.
ดูดิ แล้วก็เป็นเขตหนาวที่ผมจากมา ผมจะกลับบ้านหรือเปล่านะ บ้านที่ผมตอนคลิปแรกๆที่ทุกคนดูก็น่าจะรู้นะผมสร้างบ้านไว้บ้านใต้ดินของผมอะ แล้วก็บ้านบนดาดฟ้านะ เอาไงดี เอ้ยอันนี้บ้านเก่าที่เรา คิดยากเลยตอนนี้ จะกลับบ้านเก่าหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะไปดูบ้านเก่าผมก่อนนะ ว่าจะเป็นยังไงผมจากมาแบบ แสนจะแบบ ไกลแสนไกลเลยอะทุกคน มีของอะไรมากมายที่แบบที่มัน drop จากบอสอ่ะ ก็เสียดายอยู่นะ ลงไปนี่ไม่ตายเหรอ แผลภูเขา น่าจะไม่เป็นไรนะผมว่าค่อยๆค่อยๆลง ค่อยๆลง การเดินทางของผมมันช่างแสนไกลเหลือเกินทุกคน เดี๋ยวผมจะกลับไปดูบ้านผมก่อน ไม่ใช่บ้านหิมะนะ บ้านก่อนๆบ้านตอนแรกๆที่ผมทำเกมนี่แหละ ตามมาตามมาตามมา ไปไปไปเรากลับบ้านกัน ก็อยากอยู่ต่อนะ แต่ว่า สภาพอย่างนี้แล้วก็เราก็อยากจะแบบกลับบ้านอะรู้สึกคิดถึงบ้าน ก็เหมือนคนเรานั่นแหละเนาะ พอจากบ้านมาแสนไกลก็คิดถึงบ้านเกิดเมืองนอน ผมก็เหมือนกันในตอนนี้จะพาตัวละครเอกของเรากลับบ้านก่อน ไม่ว่าจะไกลแสนไกลแค่ไหน ก็จะกลับบ้านให้ได้ โหปลา อยากกินปลาเหลือเกิน เดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อหมวกผม หลุดละ แต่วุธให้พร้อม เนี่ยผมก็จากมาอีกแล้วบ้านหลังนั้น ไปไหนก็มีแต่คนคิดถึง ว่าสั้นดอก <laughs> ไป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  ผมอยากกลับบ้านแล้วตอนนี้ เดี๋ยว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  กิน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  ไปวิ่ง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 กลับบ้านเลย ผมไม่รู้อะว่าตอนนี้อะบ้านผมมันอยู่ไหนแล้ว บ้านตอนแรกๆของผมอะไม่รู้ว่ามันอยู่ทิศไหน ไม่รู้ว่าอยู่ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกทิศตะวันออกหรือเปล่าเนี่ยงงไปหมดแล้วตอนนี้ ไอหมู่บ้านนั้นมันก็โอเคอยู่นะแต่ว่า ไม่รู้ดิ รู้สึกคิดถึงบ้านเก่า ผจญภัยมามากพอแล้วอยากจะกลับบ้าน อยากกลับบ้านแล้วครับผม ลุยเดินยาวๆเลยครับผม ระหว่างนั้นเองผมก็เจอม้าตัวหนึ่ง ม้ากับลูกของมัน แล้วก็มีลูกน้อยน่ารักของผมวิ่งตามผมมา แล้วเดี๋ยว
One eternity later.
สงสัยผมก็ต้องค้างคืนจากบ้านหลังนี้ซะก่อน ไม่ใช่จากหมู่บ้านแถวๆนี้ เพราะว่ามันมืดแล้วไง ไม่มีเตียงปัญหา ถ้ามีเตียงเนี่ยผมไม่ค้างคืนก็ได้ เราก็แค่ไปหาที่สูงๆแล้วก็ทำเตียงแล้วก็นอน อะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้ผมก็คงต้องขโมยเตียงของชาวบ้านซะก่อน เป็นไปได้ยากมากถ้าหากว่าผมจะวิ่งกลับบ้านอย่างเดียว โดยที่ไม่โดนกระทืบจากเหล่าซอมบี้ เป็นไปได้ยากครับผม มา เราจะมานอนกัน นอนอย่างเดียวไม่พอขโมยเตียงแม่งเลย นอนแล้วเหรอ เอาแล้วเราจะนอนบ้านไหนเนี่ย ตรงนี้ก็นอนไม่ได้ด้วยแฮะ ตรงนี้น่าจะมีที่นอนนะ ไม่มีที่นอนด้วย แล้วตรงไหนมีที่นอนบ้างเนี่ย ตรงนี้ก็ โอ้โห เอาเลยสิ นี่ไง นอนแม่งเลย เอาแล้วตกตอนเช้า ขโมยเตียงแม่งเลย เดี๋ยวผมยังขโมยไม่ได้ เอาละผมได้เตียงมาแล้วครับทุกคน เอาแล้วกลับบ้านกัน โอ้โหเกือบตกเกือบตก ตอนนี้ไม่รู้ว่าพวกเขากินอยู่กันยังไงนะ บ้านที่ผมจากมา ไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นยังไงกันบ้าง ไม่รู้ว่าตายหากันหมดหรือยัง ไปวิ่งเลย ตายตอนไหนวะ โอ้ นี่ไง นี่ไง โอ้ ตกใจหมดเลยอะนึกว่าโดนซอมบี้เล่นงานตายห่าแล้ว โอ้โห ผมจะลองข้ามภูเขาลูกนี้ไปดู ดูซิว่า ผมจะไปโผล่จากทิศทางไหนเนาะของเกม ของแมปเกม อยากกลับบ้านแล้วตอนเนี้ย ผมบ่นไปหลายรอบแล้วมั้งเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยใน EP นี้เนี่ย รู้สึกเหมือนไม่คุ้นเคยยังไงไม่รู้ดิทุกคน จากหมู่บ้านตอนแรกที่ผมจากมา อันนี้ก็คือผึ้งนะครับ ผึ้งตัวน้อย ลองดูถ้าผมข้ามภูเขาลูกนี้ไป แล้วผมจะเจอบ้านผมหรือเปล่า ไม่ใกล้มืดแล้วว่ะ เอ้ามืดแล้วก็มีซอมบี้มา เดี๋ยว เอาละ โอ้ผมวางเตียงไม่ได้ว่ะ ตรงนี้น่าจะวางได้นะ เตียง ปั๊บนอนนอน <laughs> นอนกลางแจ้งแม่งนี่แหละ โอเคเช้าแล้วครับทุกคน เอามานี่แหละโอ้โหได้ยินเสียงซอมบี้มันโดน ตูดลงทางแล้วมั้งเนี่ย โอ้จะเข้าถ้ำอีกโอ้โห แมวเฟ้ย แล้วผมจะออกจากป่านี้ได้ยังไงวะ ไม่น่ามาเลยวะ ยุ่งยากจริงๆเลย วิ่งไปวิ่งมาก็จะค่ำแล้วเนี่ยฟ้าจะมืดแล้วเนี่ย แม่ง อ้าวมาโผล่ที่ถ้ำนี่ เอาละสิโอ้รีบไปรีบไป จะมืดแล้วนะเนี่ย ขึ้นที่สูงดีกว่า ป่า หลงทางแล้วมั้งเนี่ย อันนี้มันที่ไหนวะอย่าบอกนะว่าที่เดิมอ่ะ อย่าบอกนะว่าที่เดิมหมู่บ้านเดิมอ่ะ โอ้เกือบตกเว้ยเกือบตกเหว ไม่เอานะไม่เอานะวกไปวนมาอยู่ที่เดิมเหรอ น่าจะไม่ใช่นะผมว่า แต่มันคุ้นๆนะแถวๆนี้ ว่ะคุ้นๆเฮ้ยแล้วก็ภูเขานั้นไง ที่เดิมหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไม่ใช่นะผมไปตั้งไกลเนี่ยอย่าบอกนะว่าเป็นที่เดิม น่าจะไม่ใช่นะ โอกาส ที่มันจะใช่เนี่ยมันโคตร น้อยนะทุกคน เดี๋ยวผมกินก่อน ไปฆ่ามันทำไมวะมันก็ อยู่ของมันนี่วะ น่าจะใช่นะ มันที่เดิมหรือเปล่าวะเนี่ย อ้าว ผมวกไปวนมาที่เดิมมาทุกคนอันนี้ก็บ้านผมอีกอ่ะโอ้ยผมบอกว่าผมอยากจะกลับบ้าน ผมทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยทำไม วกไปเวียนมาอยู่ที่เดิมเนี่ย โอ้โหงั้นผมเข้าไปเอาของเสบียงก่อนก็ได้วะ อะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรไม่รู้ ก็เสียดายของพวกนี้อยู่นะ เอ๊ะหรือว่าผมต้องไปที่นู้นหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนรอให้มันมืดก่อนแล้วผมค่อยเข้านอน แล้วก็ให้มันเช้าไปเลย ตอนนี้ดูสิ ชุดผมใกล้พังแล้วทุกคน ไปวิ่งเลย ไม่รู้ทำ ไปวิ่งอีท่าไหนเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดินทางไปท่าไหน วกเวียนมาที่เดิมอ่ะ ก็ว่าจะกลับบ้านช่างหน่อย เฮ้ยเซ็งจริงๆเลย หลงทางอ่ะ นี่ไงหมู่บ้านที่เดิมผม วิ่งวนไปวนมาเจอหมู่บ้านที่เดิมอีกแล้ว ไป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  รีบไปรีบไป เฮ้ยโลมาวะเราเจอโลมาถ้าเราฆ่าโลมาจะเป็นไงวะ ไม่ได้ปะ ขโมยของชาวบ้านเลยดีไหมเนี่ย ฟางไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะ เก็บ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 ขโมยของชาวบ้านเลย เก็บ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  มันฝรั่ง เอาละไปเราจะไปทางนี้กัน เนี่ยมุ่งหน้าไปทางนี้เลย ออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ไปเลย คราวนี้น่าจะถึงนะผมว่า อันนั้นก็เป็นโซนหมู่บ้านที่ผมกำจัดไปละ ไปเราเดินทางรัวๆเลยเดินทางเร็วๆเลย จำได้ว่าแถวๆนี้แหละที่ทิศนี้ ไปแล้วก็จะเจอหมู่บ้านเนี่ย น่าจะถึงบ้านผมแล้วนะ
2,000 years later.
ตัดกลับมาครับทุกคนในที่สุดผมก็มาถึงบ้านผมแล้ว อันนี้ไม่ใช่บ้านผมนะแต่เป็นบ้านที่ผมเคยทำไปอ้าวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวว่านอนกันอย่างนี้เลยเหรอ ขอนอนบ้าง เช้าสักทีครับทุกคน เอาเดี๋ยว ลูกๆของผมล่ะ เฮ้ย ลูกๆเรากลับบ้านกัน นั่นไงบ้านของผมทุกคนเห็นไหม <laughs> สูงๆแต่หงาตาเลย ไปเรากลับบ้านกันเถอะ ไป ในที่สุดก็มาถึงสักที รู้สึกคิดถึงยังไงไม่รู้เลย ตามลงไปกระทืบมันดีไหม ตายกระทืบมันคาน้ำเลย ไปไปไปกลับบ้านเรา ถึงแล้วครับทุกคน หลงทางไป ผมหลงทางไปประมาณรอบหนึ่งแล้วเนี่ย สองตัวนี้ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนอกจาก มันจะแบบ ลอยไปลอยมา จำได้เลยแถวๆนี้ นี่ไงจุดที่ผมเกิดตอนแรกครับทุกคน ตอนที่ผมเล่นเกมใหม่ๆเนี่ยจุดนี้เลยจุดนี้เลยจุดนี้เลยเนี่ย นี่เลยโอ้โหดูฝนตก ไอ้คบเพลิงนี่มันก็แบบไม่ดับสักทีนะ นี่ก็หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ส่วนนั้นหมู่บ้านผมครับทุกคน ไปไปไปฝนตกแล้วอะ กลับบ้านดีกว่า โอ้ตกเจ็บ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  ถึงสักทีมาแล้วมาแล้วลูกพ่อ ไอชาวประมงนี่มันก็ไม่เคยขึ้นบกเลยนะทุกคนดูดิ มันไปเรื่อยๆเลยอะ ไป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  เดี๋ยวจะกลับไปนอนแล้วตอนนี้อยากจะกลับไปนอนแล้วบ้านผม สวัสดีเจ้าหมู <laughs> มันทำอะไรปะ เอาละ ไป ดูดิครับทุกคน ตามผมมาไหมลูกๆผม ตามมาเอาตามมาตามมาไปเราขึ้นบ้านกัน ไงตามมาไหมลูกๆของผม น่าจะตามมานะผมว่า ตามมาตามมาเออได้ <laughs> ยุกูเข้ามาแล้ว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  เข้ามาบ้านแล้วลูกๆจะรออยู่อย่างนั้นเหรอเออเว้ย นี่ไงทุกคนบ้านผม ก็เตียงนุ่มๆของผม เฮ้ย <laughs> เอาครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จเนาะกับการกลับมาบ้านของผมในครั้งนี้โอเคงั้น part หน้าเรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะ